มีเวลาอีกตั้งเยอะ ไปหาอะไรกินที่สหกรณ์ดีกว่า
หนูทำไมแกไม่มาช่วยเพื่อนทำความสะอาด เดี๋ยวก็โดนทำโทษหรอก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ
นี่พวกเธอเห็นไหม คำว่าเดี๋ยวพวกเราโดนลงโทษจนได้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว